แอมสวรักษ์ นะครับ ซึ่งผมบอกว่า
ไม่ใช่
บัตรที่สองรู้จักซาซ่าไหมรู้จัก
อ๋อร้องเพลงได้
พิมพ์มาช่าแอมสวรักษ์ ร้องเพลงอะไรรักไม่ใช่ดวงดาว เอ๊ะพวกเราคุ้นๆกับสาวสาวสาว
แต่ใช่เหรอ
ใช่แต่ คันที่หนึ่งหนักกว่าเรา
ก็คือ
เปิดเบิร์ด ให้ผมดูผมเปิดผมเปิดเอ่อบิวเอ่อ
เจ
เจให้ได้ชมกันคุณอ้อมเดินลงมาถึงก๊อฟดูอะไรอ่ะดูเจแลกกับพี่ไหม คอนเสิร์ตเบิร์ด โอเคแลกได้พี่แต่อัลบั้มไหนสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่มีซาซ่าเป็นแขกรับเชิญนะ
ซาซ่าด้วย
เออพี่ก็เลยถามลูกค้าพี่ว่าซาซ่าสมาชิกกี่คนลูกค้าบอกพี่ว่าสองคน
สองคน
อ่า เขายืนอยู่ข้างหลังจริงๆมี
ฝังอยู่แหละ
มีน้องพิมพ์น้องน้ำหวาน
น้องแก้ว
แล้วก็น้องแก้ว ทั้งสามท่านนี้นะฮะอัลบั้มแรกออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อัลบั้มหลักของตัวเองเนี่ยนะฮะก็อันนี้ที่ผมบอกทั้งเจ็ดปีเนี่ยมีอัลบั้มเป็นรวมด้วย
ค่ะ
อัลบั้มเดี่ยวของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเพลงที่ดังที่สุดก็คือมิวสิกวิดีโอที่ เป็นแอร์โฮสเตส
ชุดสีฟ้า
อ่าร้องว่าไงฮะ ไม่เอาดีกว่า รู้อย่างเดียวว่าเหรอ เหรอ
รักมิใช่
ไม่ใช่
ดวง
อันนี้อันนี้น้องน้องซาซ่าพี่พี่แซวเล่นนะครับจริงๆแล้วทุกท่านรู้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมามอบความบันเทิงให้เรานะครับนะตอนนี้พร้อมแล้วนะครับทุกท่านพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วนะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ